วันนี้เรามาเล่น deck ม้ากันดีกว่าทุกคน <laughs> first นั้นก่อนนะ YouTube ครั้งนี้นะครับ เรามาเล่น deck ม้ากันเนาะ แต่ว่าเพิ่งลองเล่นครั้งแรกนะ ถูกๆผิดๆก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ เปลี่ยนสองเปลี่ยน ใบเดียวจั่ว ฮิว โอ้เขาเริ่มหลังเขาได้เปรียบแฮะ draw ม้า <laughs> ม้า ทิ้ง นี่ทำอะไรได้ เลือก normal 2ใบอ่ะ โอ้ เก่งนะฮะ ทิ้งเลยดี ทิ้งเป็นฮิว นะ มันเลือก normal 2ใบว่ะ ทิ้งเป็นฮิวอ่ะ ได้เครสครับผม เมื่อเกรด2 ride Soul Blast เปิด5ก็มีแค่นี้เนาะจบ turn ฮะ เริ่มก่อนก็โจมตีไม่ได้นะ เปิด5หา Soul Shining Spring Dragon คือหาเกรด3ใช่ไหม หรือเกรด2ที่หรือเกรด2ต่ำกว่าที่ไม่ใช่ Sentinel โอ้เป็นการ์ดที่ search ดีเว้ย ไม่ป้องกันตั้งแต่ไม่ได้ โนกาโด เกรด1ฮะ เซอร์เคิลแมวเสียดายจังแต่แนนรอครับผม เพนคิลเลอร์ อันนี้มันหาม้าได้อยู่แล้วหามาริสได้อยู่แล้ว ก็ทิ้งม้าเลยดิ แต่มาริสมันก็ ทิ้งดีกว่าเนาะ ride skill เกรด2ฮะ Soul Blast เอ้ยเกรด1ครับ search เปิด5ใบเนาะ เปิด5ใบ อันนี้มันหาอันนี้มัน ride จากไหน search your deck หรือ hand ผมว่า search เกรด2ดีกว่าไหม เอามาริสมาตีเลย มาริสครับผม ขึ้นมือแล้วสับกอง โอเค ทิ้งมาริส search มาริส แล้วก็ไล่ ออเดอร์ครับ คาร์บลาส1ครับ เลือก normal unit 2 ใบจาก drop zone normal unit ฮะ2ใบ เลือกการ์ดที่เกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า van call ช่อง rear ที่เหลือกับใต้กอง เอาตัวมา boost ดีกว่าไหม อันเนี้ย call แล้วก็ อันเนี้ยกลับใต้กอง ตัวนี้บวก 5,000 โอเค จากนั้นผมจะ call ใบนี้ skill ครับถ้าเราเล่นในออเดอร์ใน turn นี้ แล้วไม่ได้ call จากความสามารถนะครับ soul blast สามารถเปิดการ์ด กี่ใบ 5 ใบ แล้ว call เกรดต่ำกว่า van ได้นะ โอ้ ตัวนี้ ถ้ามีมาริได้จั่ว ถ้าจะให้เลือกก็ตัวนี้แหละฮะ เพราะไม่ได้บวกพลังด้วยเนาะ เมื่อ search จาก deck ได้ใช่ไหม search เกรด3ใช่ search จาก deck ได้ก็คือ search ตัวนี้ได้อะทับกล้อง อ่ะ ถ้า boost ให้ อ่ะก็จะบวก 5,000 ด้วย call มาริส แล้วก็ call เพนคิลเลอร์ ตีเลยอันนี้ van อีกฝั่งต้องเป็นเกรด3สูงกว่าด้วย อันนี้บวก 5,000 ถ้า boost ให้ ชื่ออะไรนะ เรอูฮัน รูฮันหรือเปล่า ตีเลยครับผม เราต้องรีบตีเนาะไม่งั้น เขาจะเหลืองระเริง ไม่เอานี่ตีก่อน 18,000ดีกว่า ไปเลย 25,000เนาะอ่ะ 23,000ครับ ได้เช็ค เอเมนทาเลียแซงติจูด ผมลืม เอ๊ะ โอ้โห ผมลืมกดเทคเพนคิลเลอร์ช่างมันเถอะ ตีครับผม
ชนะ
ลืมกดเทคโคตรแสบ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ครั้งนี้ผมจะไม่ลืมเคลสนะ <laughs> ห้ามลืมเคลสเด็ดขาดถ้าสูบแล้วนะครับ แต่เราน่าจะได้เปรียบนะ ดูจากเกมละดูจากรูปเกม สโมกเกียร์ตีข้างไหม แต่ว่าอันนี้มันลดให้1บาทนะครับ ก็ตีข้างก็ไม่มีประโยชน์นะ ไม่ป้องกันครับ
มา
damage check over ว้าว ถือว่าเยี่ยมเลย จั่วกันหนึ่งใบ
ไม่มีจุลินทรีย์
อือฮึ ผมว่าเราทิ้งใบนี้ไปเลยก็ดีกว่า ไม่จำเป็นต้องใช้อะเนาะ Stand Draw มาริสอีกใบหนึ่ง ก็ทิ้งม้าไปเลยครับ ไม่น่าได้ใช้เนาะ เดี๋ยวปุ๊บ skill เกรด2ลดบาสให้นะครับ ลดบาสเนาะ ปุ๊บ โอเคตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไร แล้วก็เล่นปกติ อันนี้เข้า soul ให้ drive ได้ ตัวนี้ถ้า drive เทคมันบอกว่าบ้านหนึ่งเอาเกรด2ที่ติดมาริสเข้าสู่ soul นะครับ แล้วก็ search เกรด3ที่ติดชื่อตัวเมื่อกี้แหละนะ เอามา ride ภาพ stand แล้วก็การ drive check อะจะกลับใต้กองทั้งหมดเลยนะเป็นตัวที่ดีนะ ผมชอบนะครับ ก็ตีเลยแล้วกันนะ อันนี้เมื่อตี van เราเป็นเกรด3นะครับ ติดริวฮานนะครับ บวก 5,000 ดังนั้นก็ต้องให้มันตีก่อนเนาะ โอเค ตีเลยครับ 23,000
เวสโตปุถะ สีเลนะ
ครีเหรอ ครี โอเค skill Painkiller soul blast จั่วครับผม จั่วหนึ่ง แล้วก็ตีเลยครับ vanguard 26,000 2 drive ไง
วัฒเมจังปฏิภาสีคุณัง
โอเค 40,000 2 life โอเค twin drive ก็ต้องออกข้างอยู่แล้วพอข้างตีไม่เข้านะ second check เมเปิลสวยครับผมของดีคนตัวนี้ skill เอามาริสเข้า soul แล้วก็ผมสามารถ search เกรด3ในสภาพ stand ได้ โอเค สับกอง มันจะบวก10,000นะครับ จาก skill ของตัวเองถ้ามีตัวเรวฮันอยู่ใน soul เนาะ แล้วก็มาริส ได้บวก drive นะ บวก one drive จาก skill ของเจ้าม้านะกลายเป็นม้าใหญ่นะครับ ม้าใส่เกราะนะ คนขี่ด้วยนะ มีคนขี่ เท่ดีนะ อ่ะ 23,000ครับ3 drive นะครับ แต่ว่าการ drive เนี่ยจะกลับใต้กองหมดเลยเนาะ อ่ะ ตีครับผม เอ้ย sorry <laughs> yes I'm mix 2 drive อ่ะ มันต้อง persona ride ก่อนนะ ขอโทษ โทษที โทษที ใช่ อ่ะ PJE เนาะ โอเค คลิกหน่อยต่อไป draw ว่ะ ก็ดีก็ไม่เร็ว กลับใต้กองนะครับ กลับใต้กองจัว second check ครับ order เกม1 กลับไปกล่อง ข้างนี้ 38,000 แบบเบิ่มๆ ตีครับ
อดีต
โอเค ถือว่าจบ turn เลยละกันนะ แล้วก็ ride ในสภาพ stand ครับ
ลูกสาว
เอ้ยในสภาพ place นะ เขา ride เป็น Chronojet แล้วนะครับ อ่ะ ห้ามลืมนะครับ Energy Generator นะลืมนี่แย่เลยนะ ข้อเสีย deck นี้คือผมไม่ได้ใส่ตัวพวกหงาย dam มานะ ถ้ามีตัวหงาย dam หน่อยก็น่าจะ work อะ
สังขาร
deck มันก็จะน่าจะเล่นง่ายหน่อย แต่ว่ามันก็ลด cost จากตัวเกียร์2ได้ หลายแรกก็ไม่ต้องกลัวเรื่อง dam เท่าไหร่
จรามิชินาคังชะเล
เอาตัวนี้กับใต้กองเหรอ
ผมชย
ไม่ให้ boost ซะด้วยนะครับ ส่วน l e g r i s Piece ผมใส่เป็น พวก จอกนะครับ จอก Persona นะครับ เพราะว่าไอตัวนี้มันต้องเป็น Persona นะมันถึงจะได้ไดอ่ะ เมื่อกี้ก็ลืมเลยนะครับ ผมนึกว่าเขาจะเอาตัวนี้กลับใต้กองนะเนี่ย อันนี้ดูเด็กได้นะครับ ถ้าผม Persona แต่ว่าเอาจริงจะมาใช้ตอนทิ้งเพื่อที่จะ soul blast จั่วแต่ช่างมันเถอะครับ คงไม่ได้ใช้แล้ว อาจจะต้องตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้แต่ว่า น่าจะได้ใช้ตอนที่ ใช้แหละ แต่ ถ้าเขาตีข้างผมก็คงปล่อยนะ
ชิโน
ไม่ตีข้างตีแวน อากาศครับ
จัง
กับกล้องเซิร์ชเกียร์หนึ่งนะครับ ไว้ข้างหลังสวัสจั่วนะครับ skill ของจีจี้ ห้ามให้ฮิตเด็ดขาดนะ เพราะว่า ค่อนข้างขี้โกงเลยถ้าให้ฮิต อันนี้ผมปล่อยแล้วกันนะ จะเอาแวนตีก่อนเหรอ กำลังจะปล่อยเลยนะครับ ปล่อย เดี๋ยวไม่มีบาสเล่นไม่ใช่อะไร ต้องปล่อยก่อนนะ ไม่มีบาสแล้วเศร้านะ ไม่มีบาสเดี๋ยวมันเศร้า ตัวนี้ติดมาริสไหมไม่ติด แย่จัง โอเคผมจะ PG นะ PG Sentinel นะ อ่ะ PG Elementaria นะไม่ต้องทิ้งนะครับ เชิญได้ครับผม คริ ฮิว เช็คซะ <laughs> เช็คซะ โหดจัด เอาไงดี ผมว่าผมต้องการ์ด คือ ใช่การ์ดดีกว่านะ เดี๋ยวแบบ การ์ดไปได้เดี๋ยวซวยนะครับ จบ turn ฮะ คอกุลุนลำนะฮะ ชาร์จ1ชาร์จเกต2 พีทีเขาออกไป2ใบนะครับ ฮิวออกไปแล้ว โอ้ยังไม่ออกเนี่ยต้องมาดูว่าเขาจะได้ over ไหม อ่ะ Energy Generator ผม7แล้ว ได้เวลาใช้แล้วครับ อู้จวดสวยนะเนี่ย แต่ว่าคงไม่ได้ใช้ turn นี้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้บาร์นะ ride ครับผมฟีโซน่า ride จั่ว แต่เกรด3เราก็ยังมีอยู่นะครับ ยังไม่ต้องรีบเนาะ skill เมเปิลน้ำคอครับผม ก็ ไม่มีอะไร กด text van หามาริสครับ ถอดเกรด3ออกครับ หามาริส มาริสเหลืออยู่2ใบใน deck เนาะ โอเค คอลงมา สับกล้อง ปัญหาก็คือตัวนี้มันจะไม่ได้บวกพลัง ถ้าผมไม่มีเลีย4ตัว มันต้องมีเกรด3แล้วคุณมี4 unit นับอย่างนี้ได้ไหม1 2 3 4เนี่ยผมอ่านในเพจให้เช็ดเนี่ยนะ ถ้าตีเกรด3แล้วคุณมี4 unit หรือมากกว่า บวกหมื่นก็1 2 3 4 ก็คือตัวนับตัวมันเองด้วยนะ อ่ะ ไม่รู้พลาดนำเพลงตีเลยดีกว่า ครับ 25,000 ขอ 15,000 นะ ตีไป ไม่ต้องทิ้งมือนะการใบนี้ผมว่าค่อนข้างเก่งเลย เก่งใช้ได้ อ่ะ ตีครับ ปล่อยเอาได้แวนก็คือต้องกาดแล้วนะฮะ ปล่อยอย่างนั้นเหรอ ปล่อยอย่างนั้นเลย โดน 28,000ได้เดียวครับ อีก 12,000ได้ไหม ขอหมื่นหน่อย ผมมั่นใจว่าผมเช็คคลีอ่ะนะครับ คลีผมออกไปแค่ ออกมาแค่ใบเดียวอ่ะ ผมใส่7ใบ2ได้ โอ้โห ในคลีวะเนี่ย เอ้ย แบบฟอนต์ก็โอเคครับ second check ไม่มีฮะ เสียดายจัง โอเค ride เกรด3จาก deck ครับผม น่าจะเหลืออยู่กี่ใบ เหลืออยู่2ใบ โอเค อ๋อ ลืมเอานี้เข้า soul แล้วก็บาร์ด้วย ลืม อ่ะได้ drive นะครับแล้วก็โอเคบวก one drive จาก skill ของมาริสที่เป็นม้าเนาะ อ่ะ 33,000แต่ว่าไดก็จะกลับใต้กองหมดเลย ไม่ต้องเปลือง deck นะครับดีนะ ค่อนข้างดีเลย ไม่เปลืองนะไม่เปลือง APG ฮะ ต้องเคลียร์ล่ะดอใช่ดอใบเดียวกับที่ ผมมาเบนี่หรือเปล่า จั่ว Second check เก็บใต้กองก่อน Third check Critical ผมว่าแล้วว่ามันต้องมีผมบอกเลย 58,000 PG เหลือใบเดียวเอ้ยผมลืม Energy Generator ตาย ผมลืม Energy Generator เลยครับผมลืมจั่วฟรีนะครับทุกคน แต่ไม่เป็นไร เขาโอ้ โอเวอร์ป่ะ ให้ตายเถอะโรบิน ลืมจั่วอีกแล้วนะครับ แล้วก็จบ turn ฮะ ไอ้ยาสวยจัดเลย จบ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  เอาไงดี <laughs> ผมลืมจั่ว แต่ช่างมันเถอะจั่วไม่จั่วก็ไม่ชนะอยู่ดีฮะไม่แก่ เขาเช็คอย่างนั้นอะใครจะชนะ ถามจริง เอ้ยผมต้องจั่วให้ได้ Leuhan อยากเพโซนาครับ <laughs> ไม่ก็เอาหอกก็ได้นะ Order skill no make mental free อ๋อโอเค กลับไปก่อน อันนี้ลดค่าคอร์สให้นะฮะ ผมว่าผมจะเก็บ เกรด3ดีไหม หรือไม่ก็หา rear guard มา boost เล่น Painkiller แล้วกัน ว่า 18,000 18,000ต้องการแล้วล่ะเบาสุดตอนนี้นะ โอเวอร์เขาออกแล้วผมไม่ต้องกลัวแล้วฮิวออกไป 3-4 ใบได้แล้วมั้งหนึ่ง เอาทำไมแค่หนึ่งเองวะ หนึ่งเองเหรอ ข้อโซ เทคอะไรอะ เทคนี่เหรออ๋อเข้าโซได้ 43,000แรงเกินแรงเกินปุยชี้พลัง เช็คฮิวไม่พอเช็คครีอีกนะ คนดี ตีฮิตยัดโซ บาสหนึ่งกับใต้กอง ต้อง PG ก่อนนะ PG ครับผม PG PG ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันตรายเกินไป อ่ะ โคโนเจต front trigger critical trigger โอเค โอเค ไม่เลว ไม่เลว เอาจริงจะกาดก็ได้นะฮะ เป็น 58,000 นี่ทำไมโหกาดไม่ไหว <laughs> แรงเกินไม่ตายเถอะ critical คลีผม กับในกอง คอ PG จั่ว แต่ PG เขาหมดแล้วอ่ะ ผมว่าผมไหว ไหวอยู่นะ วันนี้เข้าโซจั่ว ไหวไหมนะ แซนดอครับผม มาดีฟรีสุนาไรโดอิสไมโดโร ฉันบอกแล้วว่านี่แหละทางของฉันนะ โอเค กดเทคแวนหามาริสก่อนนะครับ เดี๋ยว ไม่ได้หานะ เหลือใบหนึ่งใช่ไหมเห็นอยู่ มาริสออกมาฮะ อันนี้บูทได้จั่ว โอเค นี่เลือก2ใบ 2ใบ normal 2ใบ เอาใบนี้แล้วก็เกรด3นะครับ เกรด3กับใต้กองนะครับ แล้วก็อันนี้คอลงมานะ แล้วบวก 5,000 นะครับ เป็น killer โอเค ตอนนี้ผมว่าผมพร้อมมากนะครับ ในการปิดเขาใน turn นี้ จั่ว Persona Ride นี่มันเท่จริงๆนะครับ Stand and ตีเลยครับผม 33,000 นี่บวก 5,000 ด้วยนะจาก skill ก็คง boost ตีนะ คือแต่ละเลน 30,000 up ผมว่าเขากาดยากนะครับ ไป ลูฮาน ตี skill เมื่ออยู่ boost skill ครับ Counter Blast 1 นะครับ เลือก normal unit จาก drop zone กับใต้กองแล้วก็ได้จั่ว1ที่เป็นไอ้นี่นะ เอามาริสกับใต้กอง กับใต้กองแล้วจั่ว โอเค twin drive ครับ second check first check ก่อน second check อะไรล่ะ second check ไม่มีครับ โอ้โห เสียดายจัง อ่ะ คือผมใช้ทุกบาสแล้ว หมดทุกหยด ถ้ายังรอดอีกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ride เกรด3ครับ โอเค ตี ซ้ำไว้ ไม่น่าพอมือมีโนเจ็ตถ้ามีพีจีอีกใบอะพอ แต่คิดว่าผมน่าจะชนะ ผมโอนแวนหมดอะ ไดเดียว ดอทิกเกอร์ กลับกอง จั่ว second check คริพลังข้าง คิ van third check GG ครับ <laughs> ถือว่าดีนะถือว่ายอดเยี่ยมนะ deck นี้ ผมว่าเป็น deck ที่เล่นง่ายนะ ง่ายกว่าเลโวเดสเยอะนะครับ แล้วก็ combo ค่อนข้างง่าย มีเก็บของ แต่ว่าบาร์เนี่ยค่อนข้างใช้เยอะนะถ้าใครจะเล่น deck นี้ก็ต้อง ดูแลบาร์ให้ดีๆนะเมื่อกี้ใช้5เลยนะ <laughs> 5 ใช้3 มี3ใช้3นะ แต่ว่าตัวออเดอร์ตัวเกรด2มันก็ลดบาร์ให้ถ้าเล่นใน turn แรกเนาะก็ลดไปได้1บาร์ก็ค่อนข้างดีนะ สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย